ฮันแน่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับสู่ช่อง MON HAR BOB นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่เต่านะครับผม วันนี้พี่เต่าจะมารีวิวรหัสตามคำขอของน้องๆนะครับผม
Wow.
ว่าให้พี่รีวิวรหัสพี่หน่อยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ วันนี้พี่เต่าจะมาทำให้แล้วนะครับผมก็พี่เต่าจะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เต่าด้วยนะครับผมทั้งใน TikTok ในเพจแล้วก็ YouTube นะครับผมก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เต่านะครับผมอย่าลืมติดตามผลงานพี่เต่าด้วยนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับผมพี่เต่าจะรีวิว ไปทีละขั้นเลยนะครับผมก็อย่างแรกเลยเป็นดาบนะครับผม อ่า อ่าเอาดาบกากๆก่อนเลยนะครับผมก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมที่ทุกคนต้องมีกันนะครับผม ก็ดาบจากโลกหนึ่งนะครับผมหาได้จากโลกหนึ่งเลยนะครับผม เพราะพี่เต่าเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีนะครับผม อ่ามัน drop ง่ายนะครับผมของพวกนี้นะครับผม ก็เป็น basic เลยนะครับผมที่เราจะต้องมีนะครับผม กระบองพวกดาบทาชิหรือว่า Shark Blade อะไรพวกนี้นะครับผม อ่า หรือจะเป็นอันนี้นะครับผมก็ต้องมีนะครับผมก็ หาได้จากโลกหนึ่งเลยนะครับผมส่วนกระทะอนุบินินอ่าน่าจะเป็นโลกสองนะครับผมเกาะทะเลทรายนะครับผมเกาะนู่นเลยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ต้องทำ quest เอานะครับผมดาบ อ่ารอ วี หนึ่งนะครับผมมา ซึ่งไปหาทำกันได้นะครับผม แล้วก็ดาบดาบมิกมัมโลกหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ ดับจากบอสออกนะครับผมในเกาะซอมบี้นะครับผม อ่าก็จะเป็นอันนี้ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ค่อนข้างสวยอยู่นะ ก็เวลาสวมฮาคิก็ประมาณนี้นะผมมา แล้วก็ดาบ S นะครับผม พี่เต่าจะรีวิวดาบที่มันพอใช้ได้นะผมมา ส่วนดาบอากาศพี่เต่าจะไม่ไม่รีวิวนะครับ พวก skill เพราะว่าเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นดาบอ่าดาบดำนะครับผมซึ่งดาบนี้ rare มากๆนะครับผมซึ่งมันจะไม่กลับมาแล้วนะครับผมหรือไม่อาจจะกลับมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
Wow.
ดาบดำนี้หาจากไหนใช่ไหมครับ มันได้จากการปลด pass season ก่อนครับผม season แรกเลยนะครับ อ่าเป็นการปลด pass อันนี้ นะครับแล้วเราก็จะได้มา พี่เต๋าจำไม่ได้ว่ามันตอนนั้นมันเลเวลเท่าไหร่ ร้อยหรือสองร้อยเนี่ยแหละน่าจะหนึ่งร้อยมันเลเวลนะครับผม skill ดาบก็จะเป็นการ skill Z จะเป็นการปาแบบว่าคมดาบสีดำออกไปแล้วเราก็ว้าไปตรงคมดาบ นะครับผม skill X ก็จะเป็นนี้ จะเป็นเพลิงทมิฬนะผม เป็นพลุเพลิงทมิฬออกมานะครับผม ซึ่งดาบนี้ค่อนข้างมัน trade ได้แล้วนะครับผม มัน trade ได้แล้วตอนนี้ราคาค่อนข้างพุ่งสูงนะครับผมนะครับผมก็ดาบดำก็จบไปแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นดาบโล่ดาบนี้ก็ rare เหมือนกันนะครับผมเป็นการปลด pass จาก season ก่อนเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นดาบเดียวที่ใช้แล้วจะมีโล่นะครับผม ซึ่งมันแรงมากๆนะครับผม แต่พี่เต่าไม่รู้ว่ามัน trade ได้ไหมครับ skill พี่เต่าจะลอง skill ให้ดูแล้วกันนะครับ skill Z จะเป็นการชาร์จ ชาร์จแล้วก็พุ่งไปนะครับ พุ่งแทงศัตรู อ่า มันจะแรงตามแบบว่าการชาร์จนะผม ถ้าชาร์จเต็มมันก็จะแรงขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็น skill X นะผม พอกดแล้วจะจะเด้งเลือดนะผมเลือดเลือดเราจะเจ็ดหมื่นนะครับผม อ่า จะเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดนะครับผม แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว พุ่งชาร์จนะครับผม
Wow.
อ่า ตีธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับดาบนี้นะผมแรงมากๆนะครับผมก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผม
Wow.
ก็ต่อไปจะเป็นดาบ อ่า ก็ไอ้พวกนี้ก็น่าจะหาง่ายๆนะผม พวกดาบธงดาบ อ่า สมอเรืออะไรพวกนี้นะครับผม พี่เตาก็คร่าวๆแบบนี้ทุกคนก็อาจจะมีกันนะผมพวกนี้นะครับผม พี่เตาจะไม่รีวิวแล้วกันนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นดาบ อ่า ดาบน้ำแข็งนะผม เป็นดาบน้ำแข็งนะ ดาบนี้ก็หาไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นการปลด part จาก season ก่อนเหมือนกันนะครับ ดาบน้ำแข็ง พี่เต่าจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็พี่เต่าไม่แน่ใจว่ามัน trade ได้ไหมนะดาบเล่มนี้นะครับผม ก็การตีธรรมดาก็ไม่มีอะไรออกมานะครับผม อ่า skill Z นะครับผม ก็เป็นการแบบ อ่า ทิ่ม แล้วก็จะมีเหมือนน้ำแข็งออกมานะครับผม มาทิ่มแทงศัตรูเป็นหนามน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับผม skill X ก็จะเป็นการสแปมรัวๆเลยนะครับผม เราจะอยู่ที่ไหนเอาเมาส์จิ้มไปตรงไหนมันก็จะสแปมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างดีเลยนะ เวลาฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ย หาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผม เป็นดาบที่แรงมากๆนะครับผม แต่พี่เต่าไม่รู้ว่ามัน trade ได้ไหมนะดาบเล่มนี้ หาเป็นการทิ่มแทงศัตรูนะ อ่า ต่อไปนะครับผม ก็ดาบไอ้พวกนี้พี่เต่าก็จะไม่รีวิวแล้วกันนะครับผม ทุกคนก็น่าจะมีกันนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้ดาบฟินิกซ์ วี สอง นะครับผม พี่เต่าจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผม
Wow.
ก็พี่เต่ามีดาบฟินิกซ์ วี สอง นะครับผม ไอ ดี นี้นะ ก็ง่ายๆเลย บางคนก็น่าจะมีกันเยอะนะครับผม ทำคนเล่นคิงก็ต้องต้องต้องมีกันทุกคนนะครับผม ดาบฟินิกซ์ วี สอง ซึ่งจำเป็นในการลงดันมากๆนะครับผม หรือจะจำเป็นในการตีเจ้าตีบอสอะไรพวกนี้นะครับผม มันค่อนข้างสะดวกนะครับผม skill Z แล้วกันนะครับผม จะเป็นการชาร์จนะครับผม ถ้าชาร์จ ชาร์จเต็มนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ skill ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม อ่า ตีธรรมดาก็จะเป็นการยิงเห็นไหมครับ มันจะมีกระสุนอยู่นะครับผม แต่กระสุนค่อนข้างชาร์จไวนะครับผม ต่อไป skill X นะครับผม ประการยิงแบบนี้นะครับผม skill นี้แรงมากๆนะครับผม แล้วก็ดีมากๆด้วย นะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับดาบ Phoenix วี สองนะครับผม อ่า ต่อไป ก็จะเป็น ไอ้พวกนี้พี่เต๋าจะไม่รีวิวแล้วกันนะ น่าจะมีทุกคนนะครับ เคียว วี หนึ่งก็น่าจะมีทุกคนนะ ต้องรีวิวไหมอ่ะเรารีวิวไว้ได้รีวิวไว้ได้ ก็จะเป็นการปาแบบนี้นะครับผม น่าจะมีทุกคนนะครับผมเคียว วี หนึ่ง นะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละต่อไปก็จะเป็นดาบอ่า ดาบ Slayer ผม ดาบ Tyrant นะผม เจ้าจากโลกที่สามนะครับผม ซึ่ง มันจะสุ่มเกิดนะครับผมในทะเลโลกที่สามนะครับผม ก็ตีธรรมดาก็ แบบนี้เราจะเป็นการพุ่งไปฟันแล้วก็ระเบิดน้ำออกมานะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ skill Z ก็ จะเป็นการระเบิดฟองน้ำออกมานะครับผม อ่า ต่อไป skill X ก็จะเป็นการผ่าคมมีดดาบออกไปนะครับผม เหมือนคล้ายๆดาบโยรุเลย นะครับผม skill ค่อนข้างแรงแล้วก็ไกล แล้วก็ skill นี้ทะลุเคนด้วยนะครับผม ลากค่าหัวได้นะครับ โกงมากๆนะครับผม ความแรงนี่บอกเลย skill นี้ทะลุเคนนะผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ต่อไปจะเป็นดาบ อ่า ดาบรอ วี สองนะผม ซึ่งหาได้จากโลกสามนะครับผม ต้องไปซื้อเอานะ ก็เราต้องตีบอสให้ครบสี่ตัวก่อน ทั้งสี่ตัวก่อน เราจะได้ฉายามาแล้วก็ ไปซื้อได้นะผม ราคาน่าจะห้าสิบห้าล้านกว่านะครับ ก็ ที่ธรรมดาก็ warp ไปนะครับผม warp ไปตีศัตรูนะผม อ่า ต่อไป skill Z นะครับผม ก็จะเป็นการ อ่า ฟัน ฟันนะครับผม อ่า ดาบนี้แนะนำให้ใช้คู่กับผลโอเปตื่นนะครับผม มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ซึ่งตอนมาใหม่ๆนี่บอกเลยว่าโกงมากนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ให้ใช้คู่กับผลโอเปตื่นมากกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวพี่เต่าเปลี่ยนให้ดูนะ อ่า ให้เรากาง room ออกมานะครับผม แล้วเราก็ฟัน skill Z ไป มันจะฟันทั่ว room นะครับผม อ่า ถ้า skill X เราก็จะ warp ไป อ่า เจ๋งไหมครับ นี่มันจะฟันทั่ว room นะ แล้วก็มันสามารถสแปมตีอย่างนี้ได้ นี่ครับ มันจะตีอย่างนี้ได้ อยู่ในอาณาเขต roam นะ ก็ดีสำหรับการฟาร์มตีเจ้าตีอะไรมาก ลงดันก็พอได้นะ อ่า ประมาณนี้ครับผม ซึ่ง ต่อไปจะเป็นดาบ อ่า พี่เต่าจะรีวิวดาบอ่า Internal นี่ต้องรีวิวไหมไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งตีจากบอสลิงนะครับผมโลกโลกสามนะครับผมต่อไปจะเป็นขวานปูนะครับผม ซึ่งขวานปูนี้จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเราใส่ออฟออฟดำนะครับผม Dark Stone นะ ก็มันจะเสกปูออกมาได้นะครับผมก็ skill X นะครับผมมันจะเสกปูได้นี่ครับผมแบบนี้เลยนะครับผม จะเสกปูออกมาทำ damage นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมจะระเบิดนะครับผมปูจะคำรามออกมานะครับ แล้วก็ skill Z ก็จะเป็นการหมุนแล้วก็คมปล่อยคมมีดอ่าคมมีดอ่าน้ำออกไปนะครับผมแล้วก็ผลักศัตรูนะครับ ครับ ก็ดาบนี้ก็หาได้จากการตีบอสปูโลกสามนะครับผมก็มันจะสุ่มเกิดกันนะครับผม ก็ไปหากันได้หรือจะค้าบอกก็ได้นะครับผม ต่อไปนะผมพี่เต่าจะรีวิวสามดาบนะครับผมซึ่งตอนนี้มัน renovate ใหม่นะครับผมกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้สวยยิ่งขึ้นนะครับผม การตีธรรมดาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม มีพายุมา ต่อไป skill Z นะครับผม เหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สวยขึ้นนะครับผม skill X ก็เป็นการสับนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสามดาบ วี สอง นะครับ ต่อไป อาวารอนนะผม ซึ่งหาได้จากการตี minion ในพวกบอสโจรนะครับผมตามเกาะต่างๆนะผมที่มันเกิดทุกสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะผม ก็ถ้าใส่ orb ดำมันก็จะเสกจะมี skill พิเศษออกมานะผม จากการเป็นการเสกดาบออกมานะผมสี่เล่มนะผมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะผม โอเค ต่อไปพี่เต่าจะรีวิวเป็นดาบ ดาบเรือนี่พี่เต่าจะไม่รีวิวแล้วกันนะน่าจะมีทุกคน ต่อไปจะเป็นดาบ สิบ เอ็ม นะครับผม ซึ่งดาบ สิบ เอ็ม ก็ได้จากการล่าค่าหัวขึ้น สิบ สิบ เอ็ม นะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ตีธรรมดาก็จะเป็นการทุบพื้นนะครับผม อ่า ต่อไป skill Z ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นการฟันศัตรูหลายครั้งนะผม ต่อไป skill X ก็จะเป็นการพุ่งดาบออกมานะผม ดาบปักออกมานะผมเท่มากๆนะผม damage ก็แรงเอาเรื่องนะผมแต่ตอนนี้มันโดน nerf นะผมมันไม่ค่อยจ่อเคนละก็คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาบเซเบอร์ วี สอง นะครับ ซึ่งล่าค่าหัวค่อนข้างดีเหมือนกันนะผมซึ่งซึ่งโดนปรับมาใหม่นะผม skill X ไวขึ้นนะครับผม หมุนได้ไวขึ้นนะครับผม อ่า ประมาณนี้ หากจะทำดาบอ่าเซเบอร์ วี สอง ทุกคนต้องมีค่าหัว สอง เอ็ม ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปทำที่โลกสโลกสามนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าคร่าวๆ ต่อไปนะผมพี่เต่าจะรีวิวดาบอ่า หอกนะผม หอกเลือดนะครับผม หากจะทำหอกเลือดทุกคนจะต้องมีหอก วี หนึ่ง ก่อนนะครับผม ก็เอ้ยไม่ใช่เคียว วี หนึ่ง นะถึงจะทำหอกได้นะผมส่วนวัตถุดิบก็ค่อนข้างใช้เยอะเหมือนกันนะผม การตีธรรมดาก็เป็นการแบบว่าเหมือนเคียวเลยนะเหมือนเคียว วี หนึ่ง เลยนะ เนี่ย ต่อไปนะครับผม skill Z นะครับผม เป็นการพุ่งแล้วมีหอกปักออกมาแล้วก็สามารถดูดศัตรูแล้วก็ระเบิดออกมานะผม อ่าประมาณนี้ skill X ก็เป็นการ ปักหอกไปสามเล่มนะครับผม ระยะก็ค่อนข้างดีครับผมดาบเล่มนี้ก็ดีมากๆสำหรับสำหรับการลงดันนะผม ลงดันโหมด hard นะดีมากๆเลยถ้าใช้เป็นนะผม ไม่ต้องใช้คาถาเลยนะผมไม่ต้องใช้คาถาฮิวเลือดเลยนะ แนะนำก็ให้ตีบอกสามแล้วก็ใส่ orb เลือดนะครับผม อ่า ต่อไป ก็จะเป็น อ่าเคียวกะโหลกนะผมซึ่ง พี่เต่าว่ามันน่าจะใกล้หมดแล้วนะผมก็รีบๆหากันนะครับผม ก็ craft ได้แล้วก็ตี เจ้ากะโหลกนะครับผมโลกที่สามนะครับผม ก็ไปหาตีกันได้นะครับผม โอ้ยพี่เต่าพูดแล้วง่วง <laughs> โอเคมา ตีธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผมถ้าถือก็จะเป็นการนั่งบนเคียวนะครับผม
Wow.
ซึ่งเท่มากๆนะครับผมลากค่าหัวตอนนี้ก็ดีมากๆเลย มา skill Z ก็จะเป็นการหมุนนะครับผม หมุนแบบรวบมอนศัตรูอะไรเงี้ยดีมากๆนะครับผม ก็แนะนำให้ไปฟาร์มได้แล้วก็ไปล่าค่าหัวดีนะผมมา ซึ่งค่อนข้างกว้างพอสมควรนะ ต่อไป skill X จะเป็นการดูดศัตรูนะผมและสามารถลากไปไหนก็ได้นะ เออ เท่มากๆนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเคียวกะโหลกนะครับ ต่อไปค้อนฮาโลวีนนะผม หาได้จากอ่าอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมแลกเอาก็ได้หรือตีแจ็คเอาก็ได้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะมี skill พิเศษเหมือนกันแล้วก็ หากเราใส่อ่าหัวหัวฟักทองนะครับผมจะมี ระเบิดแจ็คออกมาช่วยตีช่วยระเบิดให้เรานะครับ แป๊บนึงนะ นี่นะครับผมจะมีแจ็คระเบิดออกมานะครับแบบนี้เลยนะครับผม ให้เราใส่หัวฟักทองนะ โอเคต่อไปนะผม ก็จะเป็น ดาบเอ็กมัดไม่ใช่ดิ ดาบอมยีลูกอมนะผมดาบลูกอมนะ ดาบนี้เราได้จากอีเวนต์อ่าอีเวนต์ปีใหม่นะผมอีเวนต์คริสต์มาสนะผม ซึ่งคริสต์มาสนี้พี่พี่เต๋าไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่านะ แต่มีแผนว่าผมว่าน่าจะกลับมาเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะผม skill ต่อไปไวๆเลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นดาบมังกรคู่นะผมดาบดาเก้นแฟงนะผมซึ่ง drop จากบอสมังกรนะครับผมโลกสามจะสุ่มเกิดเหมือนกันนะครับ ซึ่ง skill ก็ skill Z ก็ประมาณนี้ เป็นการแบบปล่อยคอมมี่คอมมี่ดาบไปแล้วก็ skill X ก็จะเป็นการรวบศัตรูได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอมตะด้วยตรงนี้นะครับ
Wow.
ตีธรรมดาก็ประมาณนี้แหละครับ โอเค ดาบก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมอ๋อแล้วทำไมอันนี้มันไม่โหลดวะ น่าจะบั๊กนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่เตาว่ามันน่าจะบั๊กเกมมันน่าจะบั๊กอันนี้ก็จะเป็นดาบโยรุนะครับผมมา ก็ต้องเติมเอานะ อันนี้ต้องเติม game pass เอานะถึงจะมีนะ เป็นโยรุ วี สอง นะ อ่าก็ไปเติมกันได้นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละดาบนะคร่าวๆนะครับผม ต่อไปก็พี่เต่าจะรีวิวของแต่งแล้วกันนะครับผมของแต่งก็คร่าวๆก็อันนี้ก็จะ drop จากอันนี้จะ drop จากดัน easy นะ อันนี้น่าจะเป็น part เกมก่อนนะ game pass ก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็น drop จากดันปูนะครับ <coughs> drop จากดันปูนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็น่าจะ game pass เก่าเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ดาอ่าดัน normal นะครับ แล้วก็อันนี้จากโลกสองนะ หาได้นะ นี้โลกหนึ่ง นี้ดันดัน easy นะ เฮ้ย อันนี้น่าจะดัน normal เหมือนกันนะครับผมอันนี้ดัน normal normal นะครับก็ตามนี้แหละนี้ได้จากเรือนะผ้าคลุมพวกนี้นะ normal แล้วก็อันนี้อ่าเกาะโลกสองนะเกาะผ้าคลุมโดฟานะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเกาะมารีนฟอร์ดนะครับผม drop จากอ่าฟูจิโทระนะครับผมตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้ผ้าคลุมนี้น่าจะหาได้อยู่แล้วนะทุกคนนะ ก็มีประมาณนี้แล้วก็ผ้าคลุมวารีนี้ได้จากการปลด pass season นี้นะผมก็เลเวล pass ก็น่าจะประมาณ อ่า อันนี้นะครับเลเวลสามสิบสี่นะครับผม ก็รีบไปปลดกันได้นะครับผมก็ถ้ามันหมด pass ก็อาจจะยังไม่กลับมานะครับผม แต่ก็ไม่ต้องรีบนะครับผม pass มันเพิ่งมีถึงเลเวลห้าสิบนะพี่ว่าน่าจะมีถึงหนึ่งร้อยนะครับผมเหมือน part ก่อนนะ ก็มีอันนี้ก็ดันปูเหมือนกันนะ แล้วก็นี่ไฮด้านะครับ อันนี้ก็ part ก่อนนะผม part ก่อนนี่ก็ part ก่อนนะครับ part ก่อนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ผ้าคลุมคาตาคุรินะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ดันปูเหมือนกันดันปู ไฮด้า part ก่อน แล้วก็หาได้จากโลกสองนะไอ้พวกนี้น่าจะหาง่ายๆนะครับผมทุกคนนะก็มีประมาณที่พี่เต่าจะไวๆเลยแล้วกันแล้วก็อันนี้มีจากบอสโลกสามนะผมบอสโลกสามอันนี้ก็เหมือนกันนะบอสคาเคนนะครับก็ประมาณอันนี้ก็ part ก่อนนะครับอันนี้ก็ part ก่อน แล้วก็อันนี้ดันลงดันนะครับผมอันนี้ก็ part ก่อนเหมือนกัน part ก่อนเยอะนะแล้วก็อันนี้อ่าจากโลกสามนะตอนนี้นะผมอีเวนต์ฮาโลวีนอีเวนต์นี่ปีใหม่นะผมฮาโลวีนฮาโลวีนแล้วก็อันนี้จากบอสโลกสามเหมือนกันนะผมบอสไทยแลนด์นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมวัตถุดิบไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งนะผลก็มีประมาณนี้นะผมต่อไปเอ่อเป็นเอ่อ game pass นะครับผมก็ที่พี่เต่าเติมมาก็จะมีอะไรบ้างนะผม game pass ก็จะมีที่หาเจ้านะครับผมก็แบบนี้เลยแล้วก็จะมีดาบโยรุนะครับมีดาบคูณสองนะครับมีดาบมีที่เก็บผลนะครับผลปีศาจนะครับแล้วก็จะมีเอ่อเอ่อ game pass ผลปีศาจนะครับผมก็จะมีผลอะไรบ้างถาวรนะครับผมก็พี่เต่าจะบอกเลยคร่าวๆนะครับผมเอ่อผลระเบิดถาวรนะครับแล้วก็ผลเลิฟถาวรนะครับผมผลเลิฟถาวรแล้วก็ผลพระถาวรนะครับแล้วก็ผลโอเปะผลล้อถาวรนะครับต่อไปก็จะเป็นผลไฟถาวรนะครับแมกมาถาวรแสงถาวรครับหิมะถาวรสายฟ้าถาวรนะครับผลประตูถาวรผลโมจิถาวรผลมังกรถาวรนะผมก็ประมาณนี้สำหรับ game pass นะครับผมก็รีวิวคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับรหัสพี่เต่านะก็ไม่ได้เต็งมากนะผมก็ใครชอบอคลิปรีวิวเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เต่าด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เต่าทำคลิปดีๆต่อไปนะผมก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามผลงานได้นะผมก็สำหรับนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณครับ